นี่ครับดีการครับจัดส่งนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ ก็ชุดนี่พร้อมเล่นนะครับ M1911 นะครับ
เดี๋ยวก่อน
ก็มีแก๊สหนึ่งกระป๋องนะครับหัวใหม่ๆเลยนะครับชุดบี500นัดก็10แผ่นนะครับเดี๋ยวทดสอบยิงเลยนะครับ ผมเดี๋ยวรีบครับมี หลายอย่างที่จะต้องทำนะครับก็เลยไม่ใช่หิวข้าวนะครับ แต่เราต้องรีบก่อนเพราะว่าทำช้าอะไรไม่ได้เดี๋ยวหน้าบ้านก็จะขายเครื่องดนตรีเอเนโอหลายอย่างเลยนะครับ ผมนี่ครับในกล่องก็จะมีให้ครับ M191 มีอะไรมีลูกสูบให้นะครับ ผม เดี๋ยวเราก็ใส่ไปแล้วมีไม้อัดลำกล้องนะครับ มีจุกนะครับ โอ้โหเนี่ยครับ อย่างรวดเร็วเลยครับ ผมนะครับเอาจุกออกป้องกันได้นะครับนี่สไลด์มานะฮะเดี๋ยวก่อนฮะ สไลด์ติดขัดอยู่
หน้ากาก
เดี๋ยวก่อนนี่ครับทางนี้ล็อกได้นะครับยิงไม่ได้นะครับบีบเอาออกไม่บีบก็ยิงไม่ได้จะบีบชาร์จปลดนี่ออกยิงได้ครับเติมแก๊สนะครับเลยนะครับตั้งกล้องวันนี้มานะครับ ก็แกก็หัวเราะไปด้วยครับ ผมก็หัวเราะด้วย
หน้ากากล่ะ
นะครับต้องรีบเป็นธรรมดาปกติของผมนั่นแหละ เราทำช้าไม่ได้เพราะเรามีหลายหน้าที่ครับเดี๋ยวก็ขายเครื่องดนตรีเดี๋ยวก็ขายบีกันนะครับ
หน้ากาก
อากาศก็ไม่เป็นไรครับ ใส่ไปพอดีติดลูกค้าข้างหน้าบ้านนะครับ ก็ ลุยนะครับผมโอ้ยิงแล้ว โอ้โหมาแล้วครับเดี๋ยวก่อนบิดออนนี่ครับนะบิดโอ้โหคาสไลด์ครับโอเคนะครับ สนใจเดี๋ยวครับมาอยากได้รุ่นไหนก็มานะครับ708ก็มานะครับ เดนสันเดนอีเกิลเดนมาสันก็มานะครับผมสนใจครับมาช่วยแชร์ติดตามนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะสวัสดีเลยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับโอ้